สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับสาวภูไท ยายเตื่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายเตื่อยกะพาพี่น้องมาเก็บผักเนาะค่ะเนาะ ไปใส่อ่อมเขียดเนาะพี่น้องนะคะเนาะ ผักขี้ส้มดังขมเนาะพี่น้องนะ ผู้ใดเคยกินกะเม้นใต้คลิปมาเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินกะมาเบิ่งเนาะ ยายเตื่อยสิพาไปแกงนะคะ พาไปอ่อมใส่เขียดน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ มาเก็บกันเลยนะคะเนาะ เนี่ยบักงามๆ พี่น้องเอ้ย ตรงเนี้ย คนอีสานบ้านเฮาเขาเจ้าฮู้ดีแล้วนะคะเนาะ ทางพี้เขาก็กินคือกันเด้อพี่น้องนะคะเนาะ มากินไปทั่วเนาะค่ะ ผัก ขึ้นชื่อว่าอีสานเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่ไสก็กินไปหมดแล้วล่ะ นี่ผักอีส้ม อันนี้ผักขี้ขมเด้อพี่น้อง นี่ใบเขียวๆ นี่ค่ะ แต่ใบอันสีนี่มันเป็นผักขี้ส้มนะคะเนาะ มันจะออกรสชาติส้มๆ นะคะ ตัวที่ว่าใบสีแดงๆ นะคะเนาะ ต้มจ้ำแจ่วพี่น้องก็แซ่บเด้อค่ะ ยำก็แซ่บนะคะเนาะ เอ้ย เตยบ่มีเวลาสิได้เฮ็ดกินนะคะเนาะ มองแน่พี่น้องนะคะ มีแต่ต้นงามๆ อ่อนๆ น้อง อุปกรณ์ของเฮาก็มีดกรีดยางฮ้างนี่แหละพี่น้อง เอามาใส่มันเป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะ เอาไว้ไปเขี่ยเห็ดเผาะก็ได้พี่น้อง มีดกรีดยางฮ้าง อันนี้ต้นเทียนนะพี่น้อง นี่ต้นเนี่ย เนี่ยต้นเทียนพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดขนมเทียนนะพี่น้อง ดอกมันน่ะ โลหนึ่งหลายบาทเนาะค่ะ ปีไหนบ่ฮู้นะคะ ปีกายปีก่อนหั่นเขาเจ้ารับซื้อนะคะ ลงไปเก็บนะคะ จังหวัดไหนเนาะ จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเขาไปหาเก็บดอกเทียนขายนะคะเนาะ แต่ละมื้อรายได้สูงเลยค่ะ ของแนวมันเกิดเองเนาะค่ะ เฮาบ่ได้ปลูกมันเนาะ พอแล้วมั้ง โอ้ย หลายเลยพี่น้องเอ้ย มีหมู่เดียวแหม ในตลาดเขาขายถุงละ 10 บาท 5 บาทเนาะพี่น้อง เขาไปเก็บ ขยันเก็บนะคะ ซึ่งแม่ค้าเพิ่นก็ได้ ยืนงงในดงหญ้านะคะเนาะ สาวภูไทไก่ถิ่นนะคะเนาะ คลิปนี้ก็มาอ่อมเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย เก็บผักไปอ่อมเขียดน้อยนะคะเนาะ เนี่ยนะคะ ผักที่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ หลายคนนะคะ เคยกินนะคะ คนบ้านเฮานะคะเนาะ เนี่ยผักขี้ขมนะคะ ขี้ส้มดังขมนะคะ พี่น้องนะคะเนาะ ไปะ พี่เตยจะพาไปอ่อมเขียดแล้วพี่น้องนะคะ สายแล้ว ไปขับไป เดี๋ยวล้างนึงนะคะเนาะ ล้างก่อนค่ะแป๊บนึง สระนี่ก็ปลาหลายๆ พี่น้องนะ คลิปก่อนยายเตื่อยตกเบ็ดในสระนี่แหละพี่น้อง ได้แต่ปลาหมอนะคะเนาะ ปลากดก็มีพี่น้อง มันขึ้นมายามคืนนะคะเนาะ ไปเถอะไป ไปหาอ่อมเขียด โอ้ย งามเนาะ เขียดขาค่ำนะพี่น้อง เขียดขาค่ำก็มีค่ะเนาะ เนี่ย เนี่ยพี่น้องนะคะเนาะ เมนูเด็ดของเฮานะคะเนาะ สไตล์ยายเตื่อยเนาะค่ะเนาะ ยายเตื่อยก็สิมีเขียดน้อยนะคะ มื้อนี้นะคะเนาะ แล้วก็ผักขี้ชมดังขมนะคะ ผักอีเลิศนะคะเนาะ นะคะ คลิปนี้ยายเตื่อยกับพาพี่พาน้องนะคะ มาเก็บผักนะคะเนาะ อ่อมใส่เขียดนะคะเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องนะคะ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ เขาติด ตบไปก่อน เบิ่ง เดี๋ยวเอา 5-6 นาที
ลูกตามัน ตบ จะตบ เอ้า แล้ว พอแล้ว
อย่าลืมเด้อพี่น้องนะคะ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายเตื่อยก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะเนาะ เอาไว้คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย